นี่นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ เราได้เอ่อความรู้จากอาจารย์
เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับที่ที่ยังไม่เคยได้สัมผัสในการอบรมมา
คือในเนื้อหามันก็จะมีทั้งหลักการเนาะแล้วก็การประยุกต์ใช้อะค่ะที่อาจารย์แกเสริมให้รวมถึงเวิร์กช็อปต่างๆ
ก็จะบรรยากาศในการอบรมก็สนุกดีครับ วิทยากรเป็นกันเองครับ
ก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้จริง
มีความรู้เพิ่มเติม เปิดความคิดให้มันขยายกว้างขึ้น
แล้วก็สามารถนำเครื่องมือที่ดีๆเหล่านี้ค่ะไปใช้กับการทำงานของเราได้ต่อไปในอนาคตค่ะ
ก็ความรู้สึกในการอบรมในวันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยครับ เราได้ความรู้จากอาจารย์จากทีมงานเพื่อที่ว่าจะเอาไปอ่าอ่าไปปฏิบัติในอ่าหน้าที่ของเราซึ่งเราเป็นหัวหน้างานเนาะว่าเราจะได้ไปจัดการยังไงกับอ่าลูกน้องของเราในเรื่องของอ่า succession plan ที่ว่าจะต้องเอามาทดแทนเราในอนาคตหลังจากที่ว่าเราต้องเติบโตไป แล้วก็คนที่จะมาแทนเราตัวนี้มีประโยชน์มากสำหรับวันนี้ครับผม
ก็เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับที่ที่ยังไม่เคยได้สัมผัสในการอบรมมา แล้วก็ความรู้ที่อบรมค่อนข้างที่จะตรงนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้หน้างานได้นะครับแล้วก็รวมถึงทางวิทยากรแล้วก็ผู้ร่วมงานทุกคนก็ happy ครับผม
ประเมินตัวเองเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์วันนี้แบบต้องได้ไปใช้ได้จริงแน่เลยเนาะเรา
ครับ นะครับผม
ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้จริง เอ่อแล้วก็วิทยากรค่อนข้างที่จะมีความรู้ อ่ามีความสามารถเนาะแล้วก็ถ่ายทอดอ่านำตัวอย่าง ต่างๆนะมาให้เราทำให้เข้าใจได้ง่าย แล้วก็การเรียนรู้ก็จะทำให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อ่าชอบ part ที่เกี่ยวกับเรื่องของแนวทางในการอ่าปรับปรุงแล้วก็พัฒนาค่ะ เช่น Convergency อะไรอย่างเงี้ยใน step อะค่ะ step ในการสอนที่เราอาจจะมีผู้ใต้บังคับบัญชาที่เป็น succession plan ของเราแหละ แต่เรายังไม่มี step ในการพัฒนาเราก็เลยชอบที่จะเป็นการกำหนด step ที่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ
ถือว่าเป็นหลักสูตรที่ เปิดความรู้ใหม่เลยแล้วกัน ว่าเราก็อ่า มีความรู้เพิ่มเติมในส่วนของการจัดการบริหารคนแบบเนี้ยค่ะ อะไรที่แปลกใหม่ที่อ่าเรามองว่าเอ้ยเราอาจจะรู้แล้ว แต่ทีเนี้ยคือพอได้เรียนวันนี้ก็คือ มันทำให้เปิดเปิดความคิดให้มันขยายกว้างขึ้นนะใช่ไหมน้องกิฟต์ค่ะ
ค่ะใช่ค่ะก็คือในเนื้อหามันก็จะมีทั้งหลักการเนาะแล้วก็การประยุกต์ใช้อะค่ะที่อาจารย์แกเสริมให้รวมถึงเวิร์กช็อปต่างๆที่แกพาเราทำเนาะมันก็จะช่วยเสริมอ่าความรู้ความสามารถของเราขึ้นไปอีกคือถ้าเกิดว่าในหน้างานอะบางอย่างอะเราอาจจะไม่รู้ถึงหลักการพวกนี้คือตอนเนี้ยเรารู้ถึงหลักการแล้วหลังจากเนี้ยเราเอาไปประยุกต์ใช้ได้ซึ่งก็น่าจะเกิดประโยชน์กับแผนกเราได้มากเลยทีเดียวค่ะ
อืม แล้วก็ทำให้เรา อ่า เปิดมุมมองใหม่เนาะ ไม่ใช่ในมุมมองของหัวหน้าอย่างเดียว
Wow.
คือให้มองในมุมมองของลูกน้องด้วย
ลูกน้องด้วยใช่
ก็ ก็ค่อนข้างที่จะสนุกเพราะว่าเป็นช่วงบ่ายอาจจะง่วงหน่อยแต่แต่ถ้าสำหรับพี่อ่ะพี่ต้องเอาคะแนนให้ได้เยอะที่สุด
สนุกสนุกค่ะอาจารย์
เป็นหลักสูตรที่ว่าต้องต้องเก็บคะแนนให้ได้เยอะที่สุดอ่ะ
อาจารย์มีเสริมมุกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะทำให้ไม่ง่วง
ค่ะ <laughs>
ก็เป็นหัวข้อที่ดีเนาะที่จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้ครับ เนื่องจากว่าในองค์กรก็จำเป็นต้องมีหัวข้อนี้เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของบุคลากรได้ครับ ก็เป็นหัวข้อที่ดีมากครับ
ความรู้ที่ได้จากการอบรมครับก็คือมันสามารถมาสอดแทรกกับการทำงานได้ก็คือมาประยุกต์ใช้ในการทำงานปรับปรุงเรื่องขององค์กรตัวเองให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับแล้วก็บรรยากาศในการอบรมก็สนุกครับเป็นกันเองแล้วก็สอดแทรกเนื้อหาความรู้ตลอดเวลาครับ
ก็สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนี้นะครับ ก็มีประโยชน์ในเรื่องของหลักสูตรการพัฒนานะครับ แล้วก็ที่จะนำไปบริหารจัดการในเรื่องของการพัฒนาระดับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้สามารถรองรับในเรื่องของการเป็นหัวหน้างาน หรือว่าพัฒนาผู้ใต้บังคับบัญชาให้มีภาวะผู้นำและการบริหารการจัดการที่ดีครับผม